ครับช่างจอยบางปะอินนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวให้ชมอีกคันหนึ่งนะครับ Revo ครับ เอ หนึ่ง นะครับมาติดตั้งกล่องสตาร์ทรีโมทนะครับ กล่องสตาร์ทรีโมทดับด้วยรีโมทนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะ test ให้ดูนะครับผม จะสตาร์ทก็ กดล็อกสามทีนะครับ นี่ครับผม เปิดแอร์เย็นๆไว้รอเลยนะครับ อากาศร้อนแบบนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นรถ เราก็ดับเครื่องก่อนก็ได้นะครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ ล็อกสามที หนึ่ง สอง สามนะครับ รถก็จะดับนะครับ ในสถานะก็จะล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ รถก็จะล็อกเหมือนเดิมนะครับ เราจะขึ้นรถเราก็ปลดล็อกขึ้นรถ ปิดเสียบกุญแจที่ on ได้เลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อได้นะครับ สอบถาม ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับผม ช่างจอยบางปะอินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบคุณครับ